อุ้ยกัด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 เจอละเจอละเจอเป้าละ กัดด้วยกัดด้วย สุดๆตีไกลมาก เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวลองทุ่งนาครับผม เป็นหมายทุ่งนา หวังว่าน่าจะโดนนะ น้ำกำลังสวยเลย ต้องสแกนหาปลาก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหน นั่น อาจจะโตไม่ใหญ่ครับปลานา โอ้ตรงนี้ฮะ อุ้ยกัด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 เจอละเจอละเจอเป้าละ กัดด้วยกัดด้วย โอ้อะไรวะนะ เมื่อกี้กัดนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ ตัวเอียงจัดทรงเหยื่อนิดนึง สุดยอดเพื่อน มุมเดิม โอ้ขึ้นเขาอุ้ย สุดๆตีไกลมาก สุดๆตีไกลมาก เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ยไซส์ใหญ่ครับผม เรียบร้อยเลยครับผมกบยาง Battle นะฮะ โอ้เอา ออกมาปาดโอ้ย ครึ่งโลได้ตัวนี้ โคตรอ้วนฮะดูฮะ เต็มปาก สุดยอด กบยาง Battle กับปลานา นาของแท้แล้วนี่ โอ้โหบุ้มโคตรใหญ่เลยเนี่ยอ้วนตับ เดี๋ยวเก็บเลยครับผม ปลานาไซส์สวยครับผมถ่ายรูปก่อนนะ สุดยอดอะ โคตรบุ้ม เอา ตกกันต่อครับผม โคตรเด็ด กัดแบบ ตึงๆเลยเมื่อกี้ เอา มันอยู่ช่องอื่น ไม่คิดว่าจะไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ <laughs> ผมก็ว่ามันจะตัวเล็กนะ กัดน้ำบานเลย นี่ฮะกบยาง Battle นะครับขนาด3เซนเนี่ยน้ำหนัก6 กรัมนะครับตัวนี้ตัวเล็กแล้วก็ ใบพัดคู่ฮะ น้ำหนักดีตีไกลนะ นั่นนะวงนี้ละ สังเกตวงน้ำฮะ ผ่านหน้ามันกัดแน่นอนนะ กัด หลงลองสวยแล้วนะครับ กัดไม่โดนครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ ปลาลิมครับ ครับได้ตัวหนึ่งครับ FC ครับ FC ชาวบ้าน ได้ตัวหนึ่งครับ กบยางครับ อุ้ยอุ้ยกัด กัด โหกัดเลย ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเรียบร้อยเลย เจอของใหญ่ด้วยครับ <laughs> ไซส์ประมาณครึ่งโลได้สำหรับคนที่ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปตกปลาให้กับช่อง Reel Steez Fishing ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็ทริปหน้าจะไปตกที่ไหนก็ ติดตามกันด้วยนะครับผม กดกระดิ่งครับเปิดรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับ